การตลาดที่ใส่ใจค่ะข้อดีคือคุณจะไม่เหนื่อยกับการตลาดอีกเลย การเป็นเจ้าของกิจการนะคะมันไม่ใช่การคิดว่าเราทำงานหรือขายอะไรให้ได้เงินเยอะๆเพียงอย่างเดียว แต่ให้ลองคิด mindset นี้นะว่าทำยังไงให้สินค้าเราไปช่วยคนได้ดีบ้าง นักการตลาดที่เก่งจริงๆอ่ะคือนักการตลาดที่เข้าใจว่าลูกค้าอยากได้อะไรโดยที่ลูกค้าเองก็ไม่รู้ตัว
ก่อนเข้าสู่เนื้อหาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปเก่าที่จะทำให้คุณเป็น better version of yourself ในทุกๆวันนะคะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกฤตนีพงษ์ธนเลิศนะคะหรือว่าชื่อเล่นชื่อเกตค่ะปัจจุบันสอนการตลาดอยู่ที่คณะบัญชีจุฬาแล้วก็เป็นเจ้าของเพจชื่อเกตวดีมานุมุระก็แนะนำเรื่องการตลาดกับธุรกิจดีๆของญี่ปุ่นค่ะ ก่อนไปอยู่ญี่ปุ่นกับหลังไปอยู่ญี่ปุ่นเป็นยังไงนะคะครูไปอยู่ที่โน่นตั้งแต่อายุ 17 ปีเลยค่ะแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่นประมาณเกือบ10 ปีแล้วถึงค่อยกลับมาที่เมืองไทยก่อนไปก็เป็นเด็กเรียนธรรมดาเนาะก็จะคิดแต่ว่าทำยังไงจะสอบได้ทุนทำยังไงจะสอบให้ได้ลำดับที่ดีๆสอบได้คะแนนดีๆก็คิดถึงตัวเองค่อนข้างเยอะแต่พอไปอยู่ที่โน่นนานๆนะคะมันเริ่มกลับมาคิดถึงคนอื่นมากขึ้นอันนี้เป็นความรู้สึกของตัวเองเป็นคนขี้เกรงใจมากขึ้นอันนี้ที่คนรอบตัวบอกแล้วก็จะมี body language แปลกๆกลับมาเช่นเวลาเพื่อนเพื่อนคุยแล้วก็จะแบบ จริงเหรอมีการเอียงหัวแบบนิดนึงซึ่งทุกคนก็จะแซวว่าแบบทำไมต้องเอียงหัวหรือแบบเวลาที่คุยกับคนแล้วก็ติดแบบ อย่างเงี้ยอันนี้คือลักษณะคนญี่ปุ่นซึ่งจริงๆมันเป็นความถ้อยทีถ้อยอาศัยนึกถึงกันนะคะว่าเราอยากจะพยักศีรษะให้คนตรงหน้ายังรู้นะว่าเราฟังเขาอยู่เราตั้งใจฟังเขาอยู่เราสงสัยอยู่นะเรากำลังคิดอยู่นะมันจะมีสิ่งที่ทำให้เราคิดถึงคนอื่นมากขึ้นนั่นคือตัวเองที่เปลี่ยนไปหลังจากที่ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นมาค่ะ ครูคิดว่าไม่ว่าอาชีพอะไรอะค่ะสิ่งสำคัญที่เราต้องคิดถึงลูกค้าของเราเป็นหลักว่าลูกค้าของเราเป็นใครสมมุติว่าเราทำเพจเราเนาะคนดูเราเป็นใครเขามีปัญหาอะไรในชีวิตเขาอยากอ่านอะไรเขาอยากเสพอะไร เขาดูเพจเราในช่วงไหนของชีวิตเขาก่อนนอนหรือตื่นเช้ามามีพลังหรือกำลังเหี่ยวๆแล้วมาเจอเพจเราแล้ว happy พอดีการเขียนเป็นนักเขียนที่ดีก็เช่นกัน ครูไม่กล้าบอกว่าตัวเองเป็นนักเขียนที่ดีแต่เวลาที่จะเขียนหนังสือแต่ละเล่มอะค่ะก็จะมีภาพในใจว่า คือมีภาพว่าคนนี้หยิบหนังสือเล่ม Slow Success ของครูมาจะต้องเป็นคนที่กำลัง รู้สึกว่าทำไมชีวิตมันต้องเร่งรีบมันเครียดทำไมทุกคนต้องประสบความสำเร็จใน1ปีเสมอนะฉันทำแบบค่อยเป็นค่อยไปอย่างนี้ฉันคิดผิดหรือเปล่านะอันนี้คือภาพที่ครูเห็นในหัวจนพอเขียนหนังสือมาหรือตอนเขียนหนังสือเรื่องริเนนสร้างธุรกิจอย่างไรให้ยั่งยืนได้100 ปีก็จะเห็นภาพผู้ประกอบการว่า บางคนเหนื่อยกับการทำธุรกิจเดี๋ยวโฆษณาเดี๋ยวโฆษณาเดี๋ยวจ้างอินฟลูเอนเซอร์มาโพสต์แล้วทำการตลาดไปเรื่อยๆแบบนี้มันเหนื่อยเนาะแต่ถ้าเกิดเขาเจอการตลาดแบบที่ถูกวิธีการทำธุรกิจที่ถูกวิธี โหลูกน้องรักเขาลูกค้ารักเขาไม่ต้องทำการตลาดเยอะมีแต่คนมาอุดหนุนเขามันต้องเป็นการทำธุรกิจที่มีความสุขแน่เลยอยากให้เขาได้เห็นจังอ่ะก็จะนึกถึงคนอ่านเป็นหลักว่าคนคนไหนที่มีโจทย์อะไรในชีวิตแล้วเราอยากจะเข้าไปช่วยเขายังไงบ้างอันนี้เป็นข้อแรกอะค่ะที่รู้สึกว่าการเป็นนักเขียน ที่ของตัวเองคือเห็นภาพผู้อ่านให้ชัดชัดในที่นี้คือเห็นเหมือนเขาเป็นตัวละครหนึ่งเลยอะว่าหยิบหนังสือมาด้วย moment แบบไหนอารมณ์แบบไหนมีปัญหาอะไรอยู่ อันที่สองคือเรื่องของภาษาครูว่าภาษามันถ่ายทอดวิธีคิดของเราว่าทำยังไงให้เขารู้สึกดีอ่านแล้วเข้าใจง่าย อย่างของครูเขียนเรื่องญี่ปุ่นมันจะมีบางตอนที่คนอาจจะเข้าใจยากเช่นเหล้าบ๊วย คนไม่เคยทานจะรู้สึกว่าเหล้าบ๊วยคืออะไรอ่านแล้วไม่อิน เราก็ต้องบรรยายก่อนว่ามันคือการเอาบ๊วยลูกโตๆมาหมักแล้วรสชาติมันจะหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะทานแล้วจะแบบขมหน่อยๆปลายลิ้นแต่ช่วยกระตุ้นให้เราทานอาหารได้ง่ายพอเป็นแบบนี้ปั๊บบรรยายละเอียดปั๊บคนอ่านก็จะเริ่มเห็นภาพมากขึ้นแล้วว่าอ๋อเรากำลังจะเข้าสู่โลกของเหล้าบ๊วยนะแล้วครูถึงค่อยพาเขาไปสนุกในดินแดนของการอ่านของเราเองได้ เพราะฉะนั้นมี2เรื่องที่อาจจะเน้นนะคะก็คือ1เราเห็นไหมว่าลูกค้าเราหรือคนอ่านเราคือใคร2วิธีการถ่ายทอดของเราภาษาเราถ่ายทอดให้เขาเห็นภาพให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เราพยายามจะเล่าไปหรือเปล่า หัวใจของการเป็นนักการตลาดที่ดีคือเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่น หลายท่านจะนึกว่าการตลาดคือการขายของให้ได้เยอะๆโหการตลาดดีเป็นท่าการตลาดโปรโมชั่นดี แต่ว่าจริงๆแล้วค่ะนักการตลาดที่เก่งจริงๆอ่ะคือนักการตลาดที่เข้าใจว่าลูกค้าอยากได้อะไรโดยที่ลูกค้าเองก็ไม่รู้ตัว อย่างล่าสุดมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งส่งรูปมาเป็นร้านอาหารหนึ่งอะค่ะที่เขาแยกเป็นเมนูเป็น2กล่อง กล่องนึงเขียนว่าเมนูที่เช็ดแอลกอฮอล์แล้ว อีกกล่องนึงเขียนว่าเมนูที่ลูกค้าหยิบไปดูแล้ว ซึ่งครูเห็นแล้วครูแบบเฮ้ยนี่คือสิ่งที่เรากังวลตลอดเวลาเราไปทานร้านอาหารว่าลูกค้าโต๊ะอื่นหยิบเมนูมาดูแล้วจะเลอะโควิดเชื้อไวรัสอะไรหรือเปล่าแต่ร้านนี้คือเห็นจุดที่เราไม่นึกว่าเป็นจุดหงุดหงิดของเราแล้วเขาเห็นเขาเข้าใจเราแล้วเขาพยายามแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นนักการตลาดที่ดีค่ะจะต้องเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่นแล้วก็เป็นคนจิตใจดีจิตใจดีที่นี้คืออยากหาทางช่วยคนอื่นอยากช่วยให้เขาแบบ happy อยากช่วยให้ลูกค้ายิ่ง happy ขึ้นไปอีกเล่าให้ฟังผู้ใหญ่ท่านนี้ต่อชื่อพี่มาโนชบอกชื่อเลยดีกว่าพี่มาโนชเป็นผู้บริหารใหญ่ของบริษัทรถยนต์แห่งหนึ่งแล้วก็เสียแล้วนะคะพี่มาโนชเวลาเขาไปเที่ยวเนี่ยเขาก็จะคอยมองหาเรื่องต่างๆอย่างมีโรงแรมเล็กๆโรงแรมหนึ่งเวลายกน้ำมาเสิร์ฟแขกเนี่ยเขาก็จะเขียนชื่อลูกค้าที่จองเนาะลูกค้าคนนี้ชื่ออะไรถ้าเกิดรู้ชื่อก็จะมีแก้วน้ำแต่ละคน คือเขาเสิร์ฟ welcome drink เหมือนคนอื่นแต่ว่าที่เนี่ยมี welcome drink พร้อมชื่อ มันทำให้เรารู้สึกว่าหนึ่งแก้ปัญหาว่าอ๋อเรากลัวว่าแก้วไหนของเราแก้วไหนของเพื่อนสองมันคือความรู้สึกอบอุ่นเนาะเหมือนเวลาเรามาถึงที่พักที่ยังไม่รู้จักใครอะค่ะแล้วมีคนรู้จักชื่อเราอันนี้คือตัวอย่างของนักการตลาดที่ดีเข้าใจผู้อื่นแล้วก็ตั้งใจช่วยเหลือผู้อื่นรวมๆแล้วเป็นคำว่าจิตใจดีค่ะ สิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของการตลาดแบบญี่ปุ่นก็คือความใส่ใจแบบใส่ใจในรายละเอียดมากๆล่าสุดครูเพิ่งได้รับ กระติก เขาเรียกเหยือกน้ำอะค่ะใส่ ขวดเหมือนเป็นขวดโหลน้ำใสๆธรรมดาธรรมดามีฝาพลาสติกปิดอย่างเงี้ยแค่นั้นเองของยี่ห้อฮาริโอมีลูกศิษย์ที่น่ารักมากชอบ ซื้อส่งมาให้ ทีเนี้ยตอนที่ครูใช้อ่ะ ครูรู้สึกว่ามันก็สวยแบบมินิมอลดีเนาะแต่พอใช้แล้วแบบอ้าวเปิดฝามามันมีที่กรองชาให้คือเราสามารถใส่ใบชาใส่ tea bag อะค่ะลงไปในฝาด้านบนแล้วก็ปิดแล้วชามันก็จะละลายลงมาได้สามารถใช้แช่ข้ามคืนได้ประทับใจดอกที่1พอเทชาเสร็จปั๊บเนี่ย เทจังหวะที่เทอะพอเรากระดกขวดชากลับมาปั๊บอะปกติมันจะมีน้ำไหลบ้างใช่ปะอันนี้คือตรงจะงอยอะค่ะเขาคงออกแบบมาดีมันไม่มีน้ำไหลรั่วมาครูก็เทปุ๊บปุ๊บอ้าวไม่หกนะคะ เทเสร็จดื่มน้ำชาเสร็จปั๊บพอตอนจะล้างค่ะเราก็แบบเตรียมแปรงล้างขวดละขวดมันผอมๆมากเลยอะมันต้องล้างยากแน่เลยปรากฏว่าใส่มือกับฟองน้ำเข้าไปปุ๊บเฮ้ยใส่ได้พอดีแบบพอดีแบบเป๊ะอะคือรู้สึกว่าทุกอย่างอะเขาคงคิดมาแล้วว่ามันไม่ใช่แค่ขวดน้ำนี้สวยแล้วจบแต่คนคนนี้ที่จะนำไปใช้อะเขาเห็นใบชายังไงเขาใส่ใบชาไหมเขาแช่ตู้เย็นยังไงบ้างเขาหยิบออกมาจากตู้เย็นหยิบง่ายหรือเปล่าเทแล้วน้ำหกไหมล้างง่ายหรือเปล่าเหมือนเขาคิดมาทุกขั้นตอนแล้วอะจนทำให้ตัวเราเองเวลาไปใช้อะค่ะรู้สึกว่าโอ้มันสบายจังเลยแล้วพอมันใช้มันล้างง่ายเราก็ยิ่งอยากหยิบมาใช้เรื่อยๆก็เลยกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราไปอันนี้เป็นการตลาดที่ครูรู้สึกว่าพอเราตั้งใจทำ product แล้วคิดละเอียดจริงๆแล้วอะเราสามารถนำสินค้าเราไปเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนได้ในขณะนั้นนะคะ มันยากมากที่จะทำให้คนอย่างครูอะหนีไปซื้อแบรนด์อื่นเพราะรู้สึกว่าใช้แบรนด์นี้แล้วไม่รู้ทำไมอะสบายใจจังไม่รู้ทำไมมันคุ้นดีจังแล้วพอเอาขวดมาวางด้วยกันโอ้มันก็สวยจังเลยก็จะยิ่งกลับไปเสพติดแบรนด์นี้อีกเพราะฉะนั้นการตลาดที่ใส่ใจค่ะข้อดีคือคุณจะไม่เหนื่อยกับการตลาดอีกเลยเมื่อเราใส่ใจในการทำสินค้าให้ดีถึงที่สุดแล้วอะ ลูกค้าใช้แล้วชอบกลับมาซื้อแบรนด์เราบ่อยๆหรือใช้แล้วชอบเราก็จะบอกแบบครูอย่างอินแล้วคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ก็จะแบบ Hario Hario อ่ะ search ไปแล้วไปซื้อต่อถามว่า Hario ทำการตลาดเยอะไหมอาจจะไม่จำเป็นต้องทำเยอะแล้วเพราะว่าลูกค้าบอกต่อให้เองจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเน้น relationship ค่ะเน้นความสัมพันธ์กับลูกค้าให้อยู่ได้นานๆ อย่างข่าวหนึ่งที่คนทั่วโลกจะแปลกใจคือมีร้านอาหารญี่ปุ่นจำนวนมากที่ปฏิเสธดาวมิชลิน อย่างครูว่าคนทั่วไปอะค่ะคือถ้าเกิด เราเป็นเจ้าของร้านอาหารเนาะเราก็อยากได้ดาวมิชลินใช่ไหมจะได้มีคนมาเยอะๆมาหาร้านเราเราจะได้แบบเติบโตมีชื่อเสียงได้เป็นเชฟมิชลินเราก็จะภูมิใจแต่เชฟญี่ปุ่นบอกว่าไม่เอา ถามว่าทำไมอะถ้าเกิดมิชลินมาเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าประจำของฉันเนี่ยจะจองไม่ได้เพราะลูกค้าคนอื่นจะมาเยอะเกิน แล้วบอกอ่ะไม่ดีหรอลูกค้าใหม่มาเยอะๆเขาบอกว่าลูกค้าประจำเท่านี้ที่มีอ่ะก็พอแล้วแถมลูกค้ากลุ่มนี้เขารักรสชาติร้านอาหารของฉันจริงๆเขาเข้าใจ ปรัชญาหรือวิธีการทำธุรกิจการทำอาหารของฉันจริงๆเพราะฉะนั้น มาด้วยกันเนี่ยเป็นลูกค้าคอเดียวกันดีแล้วแล้วเขาก็จะพาเพื่อนเขาเป็นคอเดียวกันมาหาฉันอีกฉันก็จะยังอยู่ได้ในทางกลับกันถ้าฉันรับดาวมิชลินเกิดอะไรขึ้นลูกค้าจากไหนก็ไม่รู้มากินครั้งนึงถ่ายรูปสวยๆแล้วก็จากไป แล้วถามว่าถ้าเกิดวันหนึ่งฉันไม่ดังแล้วหรือฉันไม่ได้ดาวแล้วล่ะจะมีใครมาอยู่กับฉันหรือเปล่าแถมลูกค้าประจำที่เคยรักฉันพอเขามาทานไม่ได้เขาอาจจะหายไปด้วยก็ได้นะเพราะฉะนั้นแทนที่จะนึกถึงผลประโยชน์ที่ฉันจะได้รับแต่เขาก็กลับนึกถึงลูกค้ากับความสัมพันธ์ในระยะยาวมากกว่าอันนี้ครูว่ามันเป็นการตลาดที่ มันเป็นการตัดสินใจของผู้ประกอบการที่มันต้องใช้ความ <laughs> กล้ามากๆเลยนะที่จะแบบ ไม่เน้นการได้กำไรเยอะมากในครั้งเดียวค่ะแต่ยอมสละเพื่อผลประโยชน์ในระยะยาว วันก่อนเนี่ยเพิ่งไปอ่านหนังสือเรื่องนึงเป็นเรื่องพิธีชงชา มันเป็นหนังสือที่ผู้หญิงคนหนึ่งอะค่ะเริ่มเรียนชงชาตั้งแต่อายุประมาณ20ปีแล้วก็เรียนไป25ปีจนอายุ45ปี50ปีแล้วก็ยังบอกว่ายังเรียนชงชาไม่พอ ซึ่งมันเป็นหนังสือที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการตลาดเลยอะแต่พอมาอ่านบทหนึ่งแล้วครูรู้สึกว่า เฮ้ย storytelling คืออันนี้เลยอะเหมือนเขาก็เล่าว่าตอนนี้เขาไปพิธีชงชา พอชงชากันเสร็จปั๊บเนี่ยอาจารย์ก็จะเริ่มก็จะมีการพูดคุยระหว่างแขกกับเจ้าภาพชงชาบอกโอ้กระปุกใบชานี้มาจากที่ไหนนะลายเซ็นแบบนี้ของเมืองนั้นเมืองนี้หรือเปล่า เจ้าภาพที่ชงชาก็บอกว่าใช่อันนี้เป็นการฝังมุกแบบพิเศษนะเห็นลายแปะก๊วยตรงนั้นไหมเข้ากับฤดูใบไม้ร่วงที่เกิดขึ้นตอนนี้เลยแล้วจากนั้นแขกก็จะบอกอ้าวแล้วถ้วยใบนี้ล่ะคะมันดูเบาดีจังเลยนะอ๋ออันนี้เป็นถ้วยที่ใช้เฉพาะในช่วงปีนักษัตริย์นี้ปีนักษัตริย์นี้เท่านั้นเป็นถ้วยที่เพิ่มสิริมงคลให้กับผู้คนปั้นโดยอาจารย์ชาวโน้นชาวนี้ชาวนั้น ซึ่งครูอ่านบทนี้แล้วครูแบบเฮ้ยนี่แบบ storytelling มีมาแล้วเป็นพันปีคือตั้งแต่พิธีชงชาแบบนี้เลยเหรอ ก็เลยกลับมาถามตัวเองว่าทำไมคนญี่ปุ่นต้องเล่าทำไมถึงมี story เยอะจังว่าแต่ละอย่างมันมาจากไหนแล้วก็มาเจอคำตอบว่าจริงๆอะค่ะมันมาจากความใส่ใจนั่นแหละคำเดียวเลยว่าอยากให้แขกรู้สึกดีอยากให้แขกรู้สึกประทับใจจนเขาคิดมาหมดแล้วว่าจะเสิร์ฟชายังไงจะจัดดอกไม้ยังไงให้แขกประทับใจพอแขกถามปั๊บ <laughs> ฉันไม่มีเรื่องเล่าเพราะฉะนั้น story ของญี่ปุ่นนะคะมันไม่ได้มาจากการ make ขึ้นมาว่า อ่ะเดี๋ยวเอาข้าวมาแล้วก็บอกข้าวจากเมืองนั้นน้ำจากเมืองนี้แต่คือมันมาจากการที่เขาอยากให้คนตรงหน้าเนี่ยได้ทานของที่อร่อยจริงๆได้ดื่มชาที่ดีที่สุดจริงๆจนพยายามไปหาสิ่งต่างๆมาแล้วหลังจากนั้นเขาก็เล่าได้อย่างเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้น storytelling มันตามมาทีหลังจากการที่เราพยายามใส่ใจหรือตั้งใจทำเพื่อคนอื่นจริงๆเพราะฉะนั้นกลับมาที่คำถามนะว่าเอ๊ะทำไมคนญี่ปุ่นตั้งใจเล่า story จังแล้วเราจะหา story ได้จากที่ไหนทำยังไง ก็ต้องกลับมาดูค่ะว่าเราสามารถมีตาของคนญี่ปุ่นคือดวงตาที่เห็นรายละเอียดในจุดเล็กๆน้อยๆต่างๆหรือเปล่าเช่นถ้าเกิดเราเป็นคนทำเสื้อ เวลาที่คนใส่เสื้อเนี่ยมีจุดอึดอัดตรงไหนบ้างเราละเอียดพอไหม อย่างเวลาใส่เสื้อนอนอย่างเงี้ยค่ะป้ายฉลากด้านหลังมันจะไปครูดกับคอคุณสัมผัสตรงนั้นได้หรือเปล่าหรือเวลาคนนอนคนนอนท่าไหนพลิกซ้ายพลิกขวาอ้าแขนแล้วเขาอึดอัดหรือเปล่าเนื้อผ้าที่เขาจะนอนใส่สบายเป็นยังไงบ้างหรือสมมติถ้าคิดไปเล่นๆแบบละเอียดขึ้นไปอีกเขานอนกับใคร <laughs> แล้วคนสมมตินอนกับแฟนแล้วแฟนมากอดเขาแล้วแฟนจะรู้สึกยังไงกับเนื้อผ้านี้หรือเปล่านะ ยิ่งเราเห็น detail เท่าไหร่แล้วยิ่งเราพยายามแก้ปัญหาทีละจุดทีละจุดเท่าไหร่อะค่ะเชื่อเหอะว่าเสื้อนอนตัวนี้ออกมายังไงก็ขายได้เพราะว่ามันจะมีจุดที่ลูกค้าไม่นึกถึงว่าเช่นเสื้อนอนที่แฟนคุณกอดคุณนอนแล้วจะฝันดี เฮ้ยไม่มีเจ้าไหนที่คิดขนาดนี้มาก่อนเนี่ยการตลาดมาแล้วมันมาจากการใส่ใจถามว่า story เราจะเล่า story ยังไงคุณก็เล่าไปธรรมดาเลยค่ะว่าเราคิดยังไงเห็นคนนอนยังไงเห็นจุดรำคาญจุดอึดอัดของท่านอนยังไงท่านอนมีกี่ท่าที่เราเจอแล้วเราก็พยายามแก้จุดปัญหายังไงบ้าง story มันตามมาเองมันมาจากดวงตาของเราที่เห็นลูกค้าหรือเปล่าค่ะ เหมือนคนญี่ปุ่นจะเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดมันทำให้เขาต้องทำงานหนักกว่าคนอื่นแล้วก็รวมไปถึงความรู้สึกกดดันใช่ไหมคะอันนี้ครูเองก็เป็นอย่างตอนนี้สอนหนังสือมา10 ปีเนี่ยเชื่อไหมว่าตอนนี้ก่อนสอนยังรู้สึก กดดันอยู่เลยขนาดจะสอนเด็กปริญญาตรีนะแบบไม่ได้สอนองค์กรแบบมีรายได้อะไรนะคะก็ยังรู้สึกว่า ตื่นเต้นจังเลยอะจะไปเจอคลาสนี้แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะแล้วมันก็จะกดดันแล้วทุกครั้งทุกครั้งจริงๆจนถึงทุกวันนี้ก็ยังนั่งดูสไลด์ตัวเองนะว่าเราจะพูดถึงตัวอย่างอะไรนะมีอะไรที่เราจะแก้สไลด์หรือมีข่าวอะไรใหม่ๆจะมาใส่ได้หรือเปล่าถามว่าเครียดไหม <laughs> บางทีเพื่อนที่เห็นรอบๆก็จะบอกเฮ้ยอย่าอยู่ไปสอนอย่าแบบไม่ได้ไปสงครามนะคะใจเย็นๆแต่พอเราไปสอนปุ๊บแล้วทุกอย่างมันไปได้ดีแล้วเราเห็นเด็กมีความสุขเด็ก happy เด็กตาลุกเป็นไฟตาวาวเป็นประกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีความสุขซึ่งครูว่ามันเป็นความสุขแบบญี่ปุ่นไหมนะไม่รู้จะเรียกว่าอะไรมันคือความแบบเค้นกดดันแบบตั้งใจตั้งใจตั้งใจทำเพื่อคนอื่นแล้วพอเห็นผลตรงหน้าว่าเขายิ้มออกเขาได้เรียนรู้ มันจะมีความสุข วิธีคิดทำยังไงให้ประสบความสำเร็จในแบบฉบับของคนญี่ปุ่นนะคะเท่าที่ครูอ่านประวัติชีวิตของคนญี่ปุ่นที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาโอลิมปิก เกมเมอร์ชื่อดังนะคะหรือว่าเป็นนักเขียนนักการตลาดที่ดีเนี่ย คือรู้สึกว่าอันดับแรกเลยนะคือทุกคนไม่ได้เริ่มจากฝันอันยิ่งใหญ่มากมาก่อนก็คือมีความฝันอยากเป็นนักกีฬาระดับชาติอยากเป็นนะแต่เหมือนพอเขามีความฝันใหญ่แล้วอะเขาค่อยๆมีความฝันย่อยค่อยๆซอยไป อย่างบางคนก็คืออยากมีร้านอาหารทั่วประเทศแต่ร้านแรกก็เปิดแล้วตั้งใจทำให้ดีถึงที่สุดก่อนแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อนค่อยๆเคลียร์ทีละ step เปิดร้านแรกได้แล้ว อ่ะถัดมาลูกค้า happy ไหมลูกค้า happy แล้วงั้นไปเป็นสัก2ร้านไหม2ร้าน happy แล้วไปเป็น4ร้านไหมก็เหมือนค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเคลียร์ไปทีละด่านไม่ได้มองว่าความสำเร็จจะต้องเกิด ขึ้นแบบชั่วข้ามคืนนะคะแล้วการที่เขาซอยเป้าหมายเป็นเป้าเล็กๆเล็กๆเนี่ย มันทำให้ มันเหมือนเวลาเรา แทนที่จะไปถึงเป้าหมายใหญ่ที่เราไม่รู้จะไปยังไงแต่พอมันมีเป้าเล็กๆปั๊บ มันค่อยๆรู้ว่าตัวเองจะไปทางไหนบ้างอย่างเช่นมีนักเล่นโกะญี่ปุ่นซึ่งเป็นเด็กม.ปลายที่เอาชนะผู้ใหญ่ได้อะไรเงี้ย เขาก็มาแล้วเขาก็เล่นได้ดีมากทีเนี้ยค่ะครูว่า มันอาจจะไม่เกิดนักเล่นโกะคนนี้ถ้าเกิดคนญี่ปุ่นไม่ได้ซอยกีฬาการเล่นโกะเนี่ยเป็น10ระดับ นึกภาพไหมนึกภาพหมากรุกบ้านเราสมมติหมากรุกไทยคนแข่งกันเราก็แค่แข่งหมากรุกไปเรื่อยๆอะ แล้วบอกเอ้ยสักวันฉันจะต้องชนะหมากรุกระดับประเทศให้ได้อันนี้คือภาพแบบทั่วไปแต่พอเป็นที่ญี่ปุ่นปั๊บอะค่ะเขาจะมีเรียกว่าดั้ง คือดังดังคือเป็นขั้นนะคะเราสอบผ่านระดับ 1 หรือยัง เราสอบผ่านระดับ 2 หรือยัง สอบผ่านระดับ 3 หรือยัง พอผ่านระดับ 5 ระดับ 6 ระดับ 10 แล้วค่อยไปแข่งต่างประเทศ แล้วค่อยไปแข่งระดับนานาชาติสมมตินะ มันเลยทำให้ครูรู้สึกว่าครูมีเป้าหมายเล็กๆอะเอ้ย ฉันสอบเป้าหมายระดับ 1ผ่านแล้วเย่ดีใจนะคะ ผ่านระดับ 2 ผ่านแล้วดีใจระดับ 3 4 5 6 7 9 10 ซึ่งตอนแรกเนี่ยครูนึกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาทำกันแค่ในวงการกีฬาอย่างเคนโดหมากรุกพวกนี้จะมี แต่ปรากฏว่าพอไปคุยกับเพื่อนมหาลัย ตอนเขาเรียนภาษาอังกฤษก็มี จากการที่เราเรียนภาษาอังกฤษม.1 ม.6 ธรรมดาใช่ไหมคะ แต่ของญี่ปุ่นเขาก็จะมีการวัดระดับภาษาอังกฤษเหมือนกัน ซึ่งจำได้เลยว่าตอนไปญี่ปุ่นใหม่ๆเขาถามครูว่า เอ้ยเกรดแบบวัดระดับภาษาอังกฤษได้ระดับไหนอะเราก็บอกโทอีกเหรอ บอกไม่ใช่ มันคือระดับแบบญี่ปุ่นวัดกัน <laughs> เราก็บอกเราไม่มี เขาบอกอ่ะเขาได้ระดับ 2 นะ อีกคนได้ระดับ 1 นะ แล้วเราก็เลยเริ่มสังเกตว่าการซอยเป้าหมายเป็นเป้าเล็ก ๆ แบบนี้มันทำให้คนญี่ปุ่นมีความพยายาม ที่จะไปถึงเป้าให้ง่ายขึ้นง่ายขึ้น เคล็ดลับอันที่ 2 ของการที่ประสบความสำเร็จเนาะ นอกจากการซอยเป้าหมายเป็นเป้าเล็กๆ แล้วก็ค่อยๆทำเป้าหมาย ค่อยๆมีความสุขกับเป้าหมายเล็กๆ จนไปถึงเป้าหมายใหญ่ได้ ข้อที่ 2 คือ เท่าที่เห็นคนญี่ปุ่นประสบความสำเร็จหลาย ๆ คนที่พอตัวเองเริ่ม happy แล้วค่ะจะคิดถึงคนอื่น อันนี้อาจจะไม่ใช่แค่คนญี่ปุ่นแต่คิดว่าเป็นคนทั่วโลก อย่างล่าสุดที่เพิ่งดูเป็น นักร้องฮิปฮอป ที่เขาเป็นนักแต่งเพลงอะค่ะ แล้ว เดิมเนี่ยเขาทำงานเป็นช่างซ่อมมั้งในโรงงานสักแห่งหนึ่งแล้วก็ชอบแต่งเพลงแล้วก็แต่ง แล้วก็ ใช้ message IG เนี่ยยิงไปหาพวกโปรดิวเซอร์ในอเมริกาที่ดัง ๆ มาก อันนี้เขาก็แบบค่อนข้างแบบเอออินมากกับสิ่งที่เขาทำปรากฏว่ามีคนตอบรับ แล้วพอเขาเริ่มดังเริ่มดังปั๊บเนี่ย ก็มีคนถามว่าเออแล้วเป้าหมายของคุณคืออะไรล่ะ คือสำหรับครูครูว่าถ้าเราไประดับแบบฮอลลีวูดได้ระดับเพลงชื่อดังได้เราก็แบบเอออยากแต่งเพลงให้คนดังคนโน้นคนนี้อยากดังขึ้นไปอีก ซึ่งเขาอาจจะคิดอย่างนั้นก็ด้วย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาตอบแล้วครูรู้สึกอึ้งมากคือเขาบอกว่า ผมอยากเป็นตัวแทนที่ทำให้คนเห็นว่าคนต่างจังหวัดคนบ้านนอกอย่างผมอะก็สามารถไปในระดับโลกได้ ผมมาในเมืองที่มันไม่มีคลับไม่มีแบบ ผับให้เราไปเปิดเพลงดีเจฮิปฮอปเลยอะแต่ขนาดผมเป็นแบบเนี้ยก็ยังทำได้ เพราะฉะนั้นอยากจะเป็นคนที่ให้กำลังใจคนอื่นจังเลย พอเรานึกถึงคนอื่นมากๆค่ะครูว่ามันเป็นพลัง แทนที่จะบอกฉันจะแต่งเพลงยังไงให้ชนะ ฉันจะแต่งเพลงยังไงให้ดีนะ มันอาจจะทำให้เรามีอินกับสิ่งนี้อยู่สักชั่วสั้นๆ แต่พอเราบอกว่าทำยังไงนะ ให้คนยิ่งรู้สึกว่าคนบ้านนอกคนหนึ่งอะไปไกลระดับโลกได้ ครูว่าเราจะมีพลังในการฮึดพยายามขึ้นอีกเยอะเลยอะค่ะ สำหรับน้องๆที่เพิ่งเรียนจบ แล้วก็รู้สึกว่าอยากเป็นเจ้าของกิจการ อยากทำอะไรสักอย่างนะคะ อยากให้เริ่มจากสเกลที่เล็กที่สุดก่อนนะคะ อย่างคนญี่ปุ่นบางคนที่ครูเห็นเนาะคนดังที่เป็นนักร้องอะไรเงี้ยบางทีเขาเริ่มจากการแค่ร้องเพลงในตู้เสื้อผ้าด้วยนะ เข้าไปร้องเพลงไม่อยากให้พ่อแม่ได้ยิน แล้วก็ลองอัดลงโซเชียลมีเดียลองค่อยๆสื่อสารไปอะค่ะลองค่อยๆนำเสนอผลงานเราไป เราจะเริ่มเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็ได้ไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรเยอะ แต่มันมาจากสิ่งที่เราถนัดหรือสิ่งที่เรามีความรู้มีความเชี่ยวชาญ เพราะฉะนั้นลองดูว่าเราอยากจะนำเสนอหรืออยากจะขายอะไร ทีนี้การเป็นเจ้าของกิจการนะคะมันไม่ใช่การคิดว่าเราทำงานหรือขายอะไรให้ได้เงินเยอะๆเพียงอย่างเดียว แต่ให้ลองคิด mindset นี้นะว่าทำยังไงให้สินค้าเราไปช่วยคนได้ดีบ้าง เช่น บางคนชอบเรื่องการแต่งหน้า เป็นคนที่แต่งหน้าเก่งมาก หนูอาจจะไปเลือก คอนแทคเลนส์สีมาหลาย ๆ อย่าง แล้วหนูจะแนะนำให้พี่ ๆ เขาหรือลูกค้าคนอื่นได้รู้จักว่าคอนแทคเลนส์ยี่ห้อไหนดีไม่ดี สีไหนใส่ยากใส่ง่ายยังไงบ้าง มาจากความสนใจกับความที่อยากจะช่วยเขา ตั้งเป้าเสมอว่าธุรกิจเราอาจจะไปช่วยคนอื่นได้ยังไง คอนแทคเลนส์นี้อยากจะให้พี่ๆเขาสวยขึ้นจังเลย อยากให้ลูกค้าสวยขึ้นจังเลย และถ้าหนูเห็นเป้าแบบนี้มากกว่าเป้าแค่เงินตัวเองเท่าไหร่ ธุรกิจหนูจะไปได้ดีอย่างที่หนูคิดไม่ถึงเลย ข้อที่ 1 คือเริ่มจากสิ่งที่เราถนัดหรือพอมีความรู้บ้างเล็กๆน้อยๆ2คือตั้งเป้าที่ดี คือตั้งเป้าเพื่อช่วยเหลือคนอื่น 3 คือให้แบ่งความรู้ที่เรามีเนี่ยค่ะ ความถนัดที่เรามีเนี่ยให้กับคนอื่น อันนี้อยากให้กำลังใจพวกเราทุกคนเหมือนกันว่า ยุคนี้มันเป็นยุคของพวกเรา คือแต่ก่อนสมมติว่าครูเป็นคนที่ชอบปลากัดมาก แล้วครูจะไม่มีทางดังขึ้นมาได้เลยอะถ้าครูก็ยังอยู่ในวงปลากัดของครูแบบนี้ ช่อง 3 ทีวี ยุคนั้นมีแค่ทีวี ก็คงไม่มีใครมาอยากถ่ายทำครู แต่ยุคนี้ เป็นยุคที่มีสื่ออยู่ในมือของตัวเอง มี TikTok มี IG มี Facebook มี YouTube มีทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเราสามารถนำความชอบเราอะค่ะถ่ายทอดออกไปนำความฝันความตั้งใจตัวเองอะถ่ายทอดออกไปแล้วบอกคนอื่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย หนูอยากทำปลากัดให้ดีที่สุดในโลก หนูอยากทำปลากัดไทยไประดับโลก แล้วสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นคือหนูจะเจอคนที่เริ่มอินเหมือนหนู คิดเหมือนหนู แล้วหนูจะเจอเพื่อน แล้วนั่นทำให้หนูยิ่งมีกำลังใจที่อยากจะทำธุรกิจตรงนี้มากขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นสรุป 3 ข้อนะคะ 1 รู้ดีไหม มีความรู้ที่ดีหรือเปล่า 2 มีเป้าหมายที่ดีหรือเปล่า 3 เราสื่อสารไปให้ดีหรือเปล่า สื่อสารไปให้ดีไม่ได้แปลว่าทำคลิปเพื่อหวังยอดไลค์ แต่ทำเพื่อสื่อสารให้คนเห็นว่าสิ่งที่เราทำมีคุณค่ายังไงบ้าง สิ่งที่เราทำอยากช่วยคนอื่นยังไงบ้าง อย่างกรณีของ Contact Lens เมื่อกี้นี้ก็ทำคลิปออกไปเพื่ออะไร มีผู้หญิงตั้งกี่ล้านคนที่ใส่ Contact Lens สีไม่เป็น แล้วทำยังไงเขาสามารถสนุกกับการตกแต่งตาของตัวเองได้ล่ะ หนูอาจจะตั้งโจทย์แบบนี้ แล้วครูว่ามันจะเป็นการทำธุรกิจที่ไม่หนักเกินไป แล้วก็สนุก แล้วหนูจะได้มิตรภาพดีๆด้วยค่ะ ยิ่งเราลืม passion ไปได้เท่าไหร่ ยิ่งเราไม่คิดเท่าไหร่ ใจยิ่งเบา แล้วเรายิ่งมีพลังมากขึ้น passion มันเหมือนเป็นไฟที่ร้อนมากค่ะ แต่ครูว่าไฟพอมันยิ่งลุกได้เยอะอะค่ะ มันก็จะมีวันหนึ่งที่มันค่อยๆมอดลง คำหนึ่งที่ครูชอบมากๆเลยค่ะ คือคำว่าโฉชิน แปลว่าหัวใจดวงแรก เราแค่กลับไปคิดถึงความรู้สึกแรกที่เราตั้งใจ อาจจะเป็นความรู้สึกที่เราเคยลืมไปแล้วว่าเราเคยตั้งใจทำงานขนาดนี้ให้เอาความรู้สึกเอาจิตวิญญาณเนี้ยกลับมาที่เรา มันเหมือนการทำงานด้วยจิตว่างอะค่ะ แค่เราตั้งใจทำสิ่งตรงหน้าให้ดีที่สุดอะบางทีมันก็นำไปสู่สิ่งอื่นๆ ที่อาจจะดีขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิดก็ได้นะ
เมื่อคุณดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานผลิตคอนเทนต์ดีๆ และถ้าคุณอยากให้เราไปสัมภาษณ์ใคร สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ